สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของการเลือกใช้หน้ากากอนามัยประเภทต่างๆ มาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมเรียนรู้ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะได้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับเรานะครับครับสำหรับหน้ากากประเภทต่างๆนะครับ ปัจจุบันหน้ากากที่มีจำหน่ายและใช้งานเนี่ยก็มีหลากหลาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน และก็สามารถที่จะแบ่งกลุ่มหลักออกได้เป็น 3 ประเภทนะครับ ก็ได้ประเภทที่1นะครับเป็นหน้ากากกรองชนิดกรองอนุภาค ซึ่งสามารถกรองฝุ่นอนุภาค ช่วยลดการรับสัมผัสฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 และ 2.5 ไมครอนได้นะครับ ตรงนี้นะครับได้รับการรับรองประสิทธิภาพตามมาตรฐานนะครับ เช่นจากอเมริกาจากยุโรป สำหรับใส่เพื่อป้องกันฝุ่นละออง เนื่องจากออกแบบมาให้สวมใส่ได้แนบกระชับ และทำโพลีโพรพีรีน ซึ่งจะช่วยดักจับอนุภาคได้ดีนะครับ ประสิทธิภาพการกรองฝุ่นเนี่ย 95% นะครับ ต่อมาประเภทที่ 2 หน้ากากอนามัย ได้รับการทดสอบการกรองแบคทีเรีย และได้รับการรับรองประสิทธิภาพตามมาตรฐานนะครับ จากอเมริกา ยุโรป สามารถดักจับอนุภาคขนาดใหญ่จากผู้สวมใส่ เช่นน้ำลายหรือน้ำมูก ช่วยลดการรับสัมผัสละออง หรือหยดของเหลวที่กระเด็นจากบุคคลอื่นมายังผู้สวมใส่ เหมาะสำหรับสวมใส่งานด้านการแพทย์ เช่นการผ่าตัด หรือการป้องกันการติดเชื้อโรคนะครับ ประสิทธิภาพการกรองฝุ่นเนี่ยประมาณ 66% นะครับ ต่อมาประเภทที่3เนี่ยหน้ากากสวมสบายนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับการรับรองประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล หรือหน่วยงานทดสอบประสิทธิภาพต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับปกป้องระบบหายใจจากอนุภาคที่ปนเปื้อนในอากาศ ประสิทธิภาพการกรองฝุ่นเนี่ยประมาณ 10-20% นะครับ กรณีการใช้หน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ให้เป็นไปตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ครับและนี่ก็คือสาระความรู้เกี่ยวกับหน้ากากประเภทต่างๆนะครับ วันนี้คุณผู้ชมก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับเรานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ